จากที่เห็นในคลิปนะคะหอบผ้าหอบผ่อนแบกกระเป๋าเข้ารถกันแบบนี้ ก็ต้องเดาได้เลยนะคะ ว่าเราต้องเดินทางไกลและนอนค้างแน่นอนค่ะ ในวันนี้นะคะ ทางทีมงานปี่พาทย์สชินษณุเราเดินทางออกต่างจังหวัดกันอีกแล้วช่วงนี้เนี่ยเดินทางออกต่างจังหวัดกันฉ่ำๆเลยนะคะ
ช่วง
และในวันนี้เนี่ยเราเดินทางมาอยู่กันที่วัดเขาสะท้อนอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ถ้าเป็นงานต่างจังหวัดและงานที่ค่อนข้างไกลแบบนี้นะคะเราก็ต้องเผื่อเวลาเดินทางค่อนข้างนานและเดินทางค่อนข้างไวค่ะสำหรับงานนี้นะคะมาด้วยชุดเครื่องมอญทั้งหมด
เรา สำ
สาม โค้ง สอง เวลาต้นตั้งแต่คืนวันที่
เริ่ม
สิบแปด ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะสำหรับแนวการบรรเลงนะคะ
สำ
ก่อนพระจะลงสวดเนี่ยในช่วงนี้เราก็จะบรรเลงเป็นเพลงลูกทุ่งช้าๆไปก่อน อาจจะมีเพลงไวบ้างเสริมแค่เพลง สอง เพลงค่ะแต่ช่วงเวลาที่เราจะบรรเลงเพลงลูกทุ่งมันๆแบบที่เห็นในคลิปนะคะจะเป็นช่วงที่ทำพิธีทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็
สุดท้ายนี้นะคะ ทางทีมงานปี่พาทย์สชินษณุต้องขอกราบขอบคุณทางคณะท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูงได้จัดหาเรามาบรรเลงในครั้งนี้
ที่ได้
และดูแลต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ